ฟอนต์ ฟอนต์ไลน์ บอมเบอร์แมน เฮ้ย Star Soldier นี่เป็นยังไงเนี่ย อ๋อ Star Soldier เออเกมนี้ก็สนุกนะ แต่ไม่เล่นดีกว่า มา Balloon Fight ตึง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  มาเล่นเหมือนเดิม เอาคะแนนให้ได้หนึ่งแสน อืม ตึ๊ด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 อืม อืม เฮ้ย ถ้าคะแนนขนาดเนี้ยแสดงว่าได้เกินหนึ่งแสนอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะได้หนึ่งแสนเท่าไหร่ ได้เกินอยู่แล้วแหละแบบเนี้ย อุ้ย อืม โดนจิ้ม อืม แต่เอา โอ้โห เริ่มใหม่ดีกว่าวะ ไม่เอาไม่เอา มาเสียป๊อกอะ <laughs> ตึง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  ตึงตึงตึงเอ็ด อืม จัดไปก่อนหนึ่งตัว เออ ตอนเด็กๆอ่ะ ผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ ผมชอบลงไปล่อปลาฉลามให้ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงไปล่ออย่างเงี้ย อุ้ย <laughs> ผมลงไปล่อมันให้มันแบบเกือบเกือบจะงับอ่ะ เอาขึ้นมาดิ ไม่ขึ้นมา <laughs> อ่านั่นไงนั่นไง <laughs> ขึ้นมาไม่ทันอ่ะ เอาดิ กินใครกินใคร อืม มาเอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ไม่เล่นแล้วไม่เล่น มาไปยาวๆแล้วมา สามพันห้า เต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  อืม โอ้โหรีบสูบลมเลยนะอืม อืม เก็บฟองอากาศ อืม ตืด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  โอ้ยอืมพลาดเลย ดู ขาดไปอันนึง อืม อ้าวปลาฉลาม ปลาฉลามงาบไปแล้วหนึ่งตัวอืม เนี่ยจัดการไอ้ตัวสีชมพูก่อนเลย ไอ้ตัวนี้บินเร็ว ไอ้ตัวนี้บินเร็ว อืม อ้าวโดนฉลามอืม เนี่ยตัวสีชมพูเนี่ยอืม อุ้ยอืม อืม อะไรอะไรอ่ะ <laughs> ดูเล่นไม่กี่ด่านนี่อ่ะ ห้าหมื่นหกหมื่นละ เฮ้ยเร็วอืม อืม เออ เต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  นี่มันด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้สูบลมโคตรเร็วเลย อืม ดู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 โอ้โห เออไป เนี่ยดูดิแป๊บเดียวหนึ่งแสนละ อืม โอ้ยสายฟ้าอืม อืม โดนงาบไปสอง อืม โอ้โห เนี่ยตัวแสบเลยเนี่ยสีชมพูเนี่ย อีกอ่ะ ไหนดาบโบนัสเออ โอ้ยอืม ดู ขาดไปหนึ่งอัน อืม อุ้ย โธ่ โอ้ยนี่มันจะไม่ได้ป๊อกเพิ่มเลยเหรอเนี่ย อืม สีชมพูสีชมพูอืม เฮ้ยไม่ให้จิ้มหรอกหนีก่อน อืม อ่าดามโบนัส อืม ตื้อตื้อตื้อ โอ้ยอืม เกือบไม่ได้ยี่สิบแล้ว สองแสน อืม มา อืม อืมโดนงาบ อืม โหลงไปนั่งแป๊บเดียวนี่ รีบสูบลมเลยนะอืม เฮ้ยอืมหลบสายไฟ อืม แหมเร็วนักเหรออืม อ่าเก็บฟองน้ำก่อน ฟองอากาศ ไปไปลงไปลงไป <laughs> ตืดตืดตืด โอ้ยลูกโป่งมันเร็วนะเนี่ย เก็บไม่ทันอ่ะ เก็บเอาเท่าที่ได้ สิบหก โอ้โอ้โอ้อืม อืม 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 โอ้ย อืม เอา โอ้โดนไอ้นี่มันปัดอ่ะ โอ้สายฟ้า โอ้ยสายฟ้าทำไมเร็วขนาดนี้เนี่ย โอ้ยสายฟ้าโคตรเร็วเลย อืม อืม โหสูบลมเร็วมากเลยอ่ะ นี่ไงเรา อืม โหป๊อกสุดท้าย อืม อืม ไปล่วงลงไป <coughs> อืม นี่ไงติดแงกใช่ไหมเมื่อกี้อืม อืม เฮ้ยเร็วอืม อ่า perfect เออเยี่ยมสามแสนเนี่ยแหละ อ๋อด่านที่สิบเก้าแล้วเหรอ ไม่ได้สังเกตเลยเมื่อกี้ โอ้ย ลงไปไม่ทัน เอ้า โดนจิก อืม โอ้ย สายฟ้า ไปไปไปลงไป อืม เฮ้ย เร็ว โอ้ อืม สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ มาเอาสกอร์แค่นั้นแหละ สามแสนกว่า พอใจแล้ว มาอันนี้มาเล่น Balloon Trip ดีกว่า เริ่มต้นที่แรงห้าสิบ อืม เอาใหม่ เดี๋ยวจะเล่นให้แรงเหลือศูนย์เลย โอ้ย <coughs> หยุดเวลา หยุดเวลา เออ มันมีฉลามไหมเนี่ย ถ้าลงไปล่อเนี่ย เฮ้ย อืม นี่ ถอยหลัง โอ้ย จะเก็บสองอันนั้นไม่เอาเลยอ่ะ เออ เปลี่ยนใจไม่เอาเลยอ่ะ อืม สายฟ้าเริ่มขยับเร็วขึ้นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ โอเค นี่ไปทางนี้ เออ นั่นแหละ โอ้จะลงไปข้างล่าง เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โหเอ้ย แรงยี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ มันมีฉลามไหมเนี่ย เดี๋ยวลอง ลงไปล่อมันดิ เออ มีฉลามเว้ย เบรกเบรกอืม โอ้โหเบรกไม่ทัน มาเอาใหม่ เดี๋ยวจะไปให้ถึงแรงหนึ่งให้ได้เลย อืม อืม อุ้ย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  เฮ้ยโดนโดนโดนโอ้โห โอ้ไปเก็บฟองน้ำอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม เกือบ โอ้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 ย นั่นแหละผ่านโอเค โอ้โหอันนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นอืม อืมอืม ไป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  โอ้ยจะเก็บอันล่าง เฮ้ยอยาเอ้ย แปดแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพักก่อนแรงเจ็ด โอ้ย แรงสาม อุ้ยอันนี้เร็วมากเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย เยี่ยมหนึ่งแล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะหมดแล้วเหรอ นี่ป่ะมันสุดแล้วดิเนี่ย แรงหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย เนี่ยมันน่าจะสุดแล้วอ่ะเนี่ย เนี่ยหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหฉากเบียด หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามหมื่นหนึ่ง เออสุดแล้วแหละ เออมันน่าจะแค่นี้แหละ กลับมาเล่นเหมือนเดิม ลงไปล่อปลาฉลามเล่นๆดีกว่า เออให้หมาจิ้งจอกลงมา ให้หมาจิ้งจอกลงมาข้างล่างเนี่ย มาตามมาตามมา ล่อให้ปลาฉลามกิน เอ้า ไปไปมาเราโดนเอง โถมันไม่ลงมา เนี่ยผ่านไปก่อน อืม โอ้ย เออลงไป อันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะเล่นเอาขำๆ ขอเล่นล่อปลาฉลามเล่นๆนะ อืม อืม มานี่มา มานี่ เนี่ยเมื่อก่อนนะแม่งผมล่อปลาฉลามบ่อยมาก ไม่รู้เป็นไรล่ออยากให้มันขึ้นมา เออ เอาดู ไอตัวนู้นไม่กินอ่ะมากิน มามาขึ้นมา เอาไม่ขึ้นมาอีก อืม มาขึ้นมา ตึ๊ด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  โอ้ยอืม ไปพอไม่มีอะไรละ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาต่อว่าจะเล่นเกมอะไรดี